สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel นะครับเบื้องหลังฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่เอมิเรตส์จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของเจ้าบ้านอาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่มันมีความน่าสนใจในเนื้อหาของเกมนะครับ อาร์เซนอล จะเจองานหนักที่พาร์คเดแพรงส์ในนัดที่สองอย่างแน่นอนไม่ว่าสกอร์มันแค่ลูกเดียวก็จริงแต่ว่า วิธีการเล่นของทีมหลุยส์ เอนริเก้นี่ น่าต้องใช้คำว่า น่าสนใจนะครับและเป็นวิธีการเล่นที่ผู้เล่นของอาร์เซนอลก็อาจจะยากนะครับในการที่จะโจมตีเดี๋ยวมาว่ากันตรงนั้นนะครับแต่ว่า วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของเบื้องหลังอาร์เซนอลรวมทั้งเอาใจแฟนลิเวอร์พูลสักหน่อยนะครับก็บอกว่าเป็นช่วงของการฉลองแชมป์ก็แล้วกันนะครับ นับจากนี้ก็จะมี คลิป ดีๆมาฝากคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องแฟนลิเวอร์พูลก็อาจจะต้องรอเป็นช่วงหลังพูดเรื่องอาร์เซนอลจบแล้วนะครับก็ประเด็นข่าวที่อยากจะพูดก่อนที่จะเข้าหัวข้อที่เราจะคุยกันเรื่องอาร์เซนอลเนี่ยล่าสุดก็มีข่าว อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ กองหลังเรอัลมาดริดเนี่ยโดนสหพันธ์ฟุตบอลสเปนลงโทษแบนหกนัด ถ้าใครที่ได้ชมโกปาเดเลเมื่อวันเสาร์ ที่ผ่านมาเสาร์ที่แล้ว ถ้าจำกันได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษไปอีกสามสิบนาทีเนี่ยหลังจากที่ลูดิเกอร์โดนเปลี่ยนตัวไปก็ ไม่ค่อยพอใจคำการตัดสินนะครับของผู้ตัดสินก็เลยปาของเขาบอกปาก้อนน้ำแข็งอะไรก็ไม่รู้ใส่ผู้ตัดสิน ก็ตอนนี้ก็มีรายงานจากผู้ตัดสิน ในนัดดังกล่าวนะครับก็คือริคาโดเดอบูกอส เบนกอยเชเชียนะครับ รายงานแล้วสหพันธ์ฟุตบอลสเปนเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับลงโทษตัดสินลงโทษนะครับไม่ใช่ตัดสินใจตัดสินลงโทษแบนหกนัดนะครับ ในเกมนั้นก็ยังมีจูดเบลลิงแฮมก็โดนใบแดงด้วยนะครับ ลูดิเกอร์โดนใบแดงอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็นี่เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในสถานการณ์ที่เรอัลมาดริดกำลังลุ้นแชมป์กับบาร์เซโลนาแล้วเหลือถ้วยสุดท้ายของพวกเขาแล้ว แล้วก็เป็นปีสุดท้ายของคาร์โล อันเชลอตติหลังจากที่มีข่าวกับทีมชาติบราซิลนะครับก็ค่อนข้างจะยืนยันได้ มาว่ากันถึงเบื้องหลังอาร์เซนอลแพ้เปแอสเชได้อย่างไรดูผังผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งนะครับ เอ่อในเกมนี้คุณผู้ชม อาร์เซนอล จัดรูปแบบ สี่ สาม สาม อย่างที่ทราบกันดีไม่มีไม่มีโทมัสปาเต้นะครับแบ็กโฟร์ยังชุดเดิมก็เป็นคิวิออคู่กับซาลิบา แบ็กขวาทิมเบอร์แบ็กซ้ายลิวอิสเกรีผู้รักษาประตูลายา มิดฟิลด์สามคนโอเดกาดเดแคลไลส์เป็นเบอร์หกแล้วก็เมริโน แล้วก็มีซาก้าทอสซาเป็น false nine กับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับส่วนหลุยส์ เอนริเก้ของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็สี่สามสามเหมือนกันผู้รักษาประตูดอนนารุมมาคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นมากินยอสกับปาโช แบ็กซ้ายเป็นนูโนเมนเดสแบ็กขวาฮาคิมี ส่วนมิดฟิลด์สามคนนี้แหมถือว่าจัดมากครับสามคนนี้ชาวเนเวสวิตินยาและฟาเบียนลุยส์ สองโปรตุเกสหนึ่ง สเปนนะครับแล้วก็ข้างหน้าดูเอเดมเบเล่แล้วก็ทางด้าน คาวัตคาวารัตเชเลียคาวารัตเคเลียหรือว่าควิชา นะครับ แม่เกมนี้มันเหมือนกับเริ่มต้นมา เปเชได้ประตูเร็ว <laughs> นาทีที่สามกว่าๆเป็นการโจมตี เขาบอกว่า นั่งนับ pass การ pass บอลของผู้เล่นทีมหลุยส์เซริเก้เนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบ ถึงยี่สิบเอ็ด pass เนี่ยส่งไปส่งมาจน สามารถหาช่องก็ทำเป็นจังหวะที่ควิชาได้บอลทางซ้ายจากเดมเบเล่ใช่ไหม จากนั้นควิชาก็จี้เข้าไปที่มุมเขตโทษ ผู้เล่นอาร์เซนอลมาสองคน แต่ควิชาควารัตเคเลียปีกตัวจี้ทีมชาติจอร์เจียเนี่ยก็ จ่ายย้อนมาถึงหน้าเขตโทษเดมเบเล่ยืนว่างคนเดียวครับยิง แม่ลูกมัน ทะแยงไปโดนเสาเข้าประตูไปเลยครับอาร์เซนอล โดนก่อนครับ แม่พอโดนนำก่อนเนี่ยอย่างอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่อาจจะยากแล้วเครื่องช่วงประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยเปเชเล่นได้ดีนะครับเล่นเหมือนที่เราเห็นพวกพวกเขาจัดการกับลิเวอร์พูล แน่นมิดฟิลด์สามคนนะครับ ไล่แย่งบอลปิดพื้นที่แล้วก็สามารถจะ drop ลงมาเล่นแดนสอง ขณะเดียวกันพอ ตัดบอลจากอาร์เซนอลได้อาร์เซนอลพลาด พวกเขาโจมตีเร็วคุณผู้ชมเกือบครึ่งชั่วโมงอาร์เซนอลไม่ได้ยิงเลยนะ มาถึงแดนสามจริงแต่ไม่ได้สามารถจะเปิดเปิดบอลเข้าไปข้างในแต่ก็มีครั้งเดียวคือเป็นจังหวะฟรีคิก โดยเมริโน่หม่งเข้าแต่ว่าลูกมันล้ำหน้านะครับ การกับดักล้ำหน้าการจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติเทคโนโลยีอันเนี้ย ก็ทำให้พวกเขา เปเชไม่เสียประตูอันนี้ชัดเลยอาร์เซนอลก็ ไม่ได้นะครับ ก็ถือว่า น่าเสียดายอยู่นะครับมันควรจะหนึ่งเท่าแต่ไม่ได้ก็แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็เริ่มไปคุมเกมได้มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ สร้างปัญหาให้กับเปเชได้เหมือนกันนะครับในช่วงสักเกือบสิบนาทีของครึ่งแรกก่อนที่จะจบที่ หนึ่งศูนย์ นี่ครึ่งหลังเนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่ เกมของ เปเชมันมัน drop ลง อาร์เซนอลได้ได้เจาะได้ทะลุมากขึ้น ทำเกมสวยแก้ press ได้ตรงแดนสองนะครับอาร์เซนอล มีจังหวะทอสซาหลุดเดี่ยวเข้าไปครับ แต่ ติดเซฟดอนนารุม่า โอ้โหเดี่ยวๆเลยมาร์ติเนลลี่ก็หลุดเดี่ยว แต่ติดเซฟดอนนารุม่าคือสองครั้งเลยที่อาร์เซนอลไม่ได้ขณะเดียวกันตัวสำรองของเปเชในช่วงถูกเปลี่ยนตัวลงมาอย่างบาโกล่าก็ยิง นะครับ ไม่ได้แล้วก็มียิงชนคานก็คือผลัดกันใช้โอกาสเปลืองแต่ ถ้าเป็น big save ดอนนารุม่า เซฟมากกว่ามีสถิติของดอนนารุม่าดอนนารุม่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในฤดูกาลนี้นะครับคุณผู้ชมก็ดูสิ ลิเวอร์พูลก็เซฟ เขาอาร์เซนอลเนี่ยห้าครั้งเลยนะ โอ้โห เซฟแบบ เหนียวมากคุณผู้ชมมันจะเข้าเห็นเห็นนะกัดล้มปะปัด โอ้โห อืมก็อาจต้องอาจจะต้องบอกว่าหนึ่ง คือดอนนารุม่าเนี่ย เหนียวอยู่แล้วนะครับยิงเข้ายากก็เหมือนคล้ายๆพวกกุกตัวแต่ว่าก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเองก็ไม่เด็ดขาดด้วยนะครับอืมก็สองแรงบวกนะพูดตรงนี้ ก็เลยทำให้ พอเล่นๆไปอาร์เซนอลก็ เหมือนว่าจะมีโอกาสแต่ก็ ทำได้ แค่เกือบ ก็เราต้องยอมรับว่าถ้าพูดถึงเกมโดยรวมเนี่ย การเล่นบอลการเพรส นะครับ ของผู้เล่นเปแอสเชในแดนสองเนี่ย มันดูแล้วมันดูมันดุทั้งชาวเนเวส วิตินยานะครับ มิดฟิลด์สามคนฟาเบียนลูอิสอีกคนนึงแล้วก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะ เล่นกันเป็นกลุ่มได้ดีอาร์เซนอลก็อาจจะเหนื่อยหน่อยผมว่านัดสอง ดูแล้วเหนื่อยอาจจะไปเล่นแล้วไปเข้าทางเปแอสเชได้แต่อย่างไรก็ตามก็อาร์เซนอลก็ต้องใช้ทีเด็ดอย่างลูกเตะมุมลูกฟรีคิกให้มันดีกว่านี้ให้มันเนียบหน่อยนะครับให้มันให้มันดูว่า อันตรายนะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งที่อาร์เซนอลจะ ช่วยลุ้นประตูกับเปแอสเชนะครับแต่ว่านัดหน้านัดเจอกับเปแอสเชที่ที่พาร์คเดอแพรงส์เนี่ยโทมัสปาเต้เนี่ยกลับมาเล่นได้พอโทมัสปาเต้กลับมาเล่นได้ผมมองว่า เดแคลไลซ์จะมีอิสระในการที่จะเล่นเกมรุกแล้วจะเป็นเบอร์แปดได้ละ คือเกมนี้เขาเป็นเบอร์หกเขาก็เลยต่ำไม่สามารถจะขึ้นไปช่วยเกมรุกได้เมริโน่ก็ ไม่ได้มากโอเดกาดเกมนี้ต้องใช้คำว่าพื้น พื้นเลยนะครับไม่ได้มีส่วนกับ การสร้างสรรค์เกมสักเท่าไหร่เพราะนั้นเนี่ยผมว่าเกมหน้าอาจจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ ผมมันมีเดแคลไลซ์ไปช่วยข้างหน้าแล้วมิดฟิลด์ขึ้นไปเติม แล้วมีปาเตปักหลักมันก็น่าจะดีกว่านี้นะเอาเอาใจช่วยอาร์เซนอลด้วยกันแล้วกันนะครับก็หวังว่าพวกเขาน่าจะ ไปบุกไปเปเชแล้วก็สามารถที่จะ ผ่านเปเชได้ แต่ก็ต้องบอกยอมรับเลยว่ามันเป็นเกมที่ยากเกมนี้ก็ยากแล้วแพ้ เกมหน้าไปเยือนด้วยนะครับไปเยือนด้วย จริงๆเมื่อต้นฤดูกาลในช่วง league phase อาร์เซนอลชนะเปเชในบ้านตัวเองนะ สองศูนย์ นะครับก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันนะในสัปดาห์หน้าว่าอาร์เซนอลจะผ่าน หรือว่าจะอกหักนะครับเสร็จเปแอสเชกันแน่นะครับ ส่วนช่วงฉลองแชมป์ของแฟนๆหงส์นะครับวันก่อนก็ อัดรายการ สาม ซี ขยี้บอล ก็มีแขกรับเชิญนะครับ เป็นอดีตนางเอกช่องเจ็ดก็เคยเล่นจักรจักรวงศ์ตอนเช้าด้วยนะครับแต่ก็หลายท่านคงอาจจะลืมไปแล้วนะครับชื่อน้องนินนะครับ น้องนินก็มาเขาเป็นนักร้องเล่นกีตาร์เก่งด้วยนะครับก็มาร้องเพลงเล่นเพลงลิเวอร์พูลนะครับ ได้เรื่องได้ราวอย่างไรก็ไปชมคลิปนี้กันแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ เบื้องหลังบาร์เซโลนากับอินเตอร์ซึ่งหลายคนบอกว่าคุณผู้ชม มีคน ไม่ใช่กุมารทองนะมีมีคนมากระซิบข้างหูบอกว่าอินเตอร์อินเตอร์ ผมอินเตอร์น่ากลัวนะเออเล่นบอลเพื่อชนะบาร์ซ่าเนี่ยหลังบุกมากๆหลังลอยอาจจะโดนได้ อ่ะเดี๋ยวชมคลิปฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลเสร็จก็ พรุ่งนี้นะครับค่อยมาว่ากันถึงเบื้องหลังรวมทั้งประเด็นข่าวที่น่าสนใจ ทาง JK Jackie Channel นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ก็จัดมาให้กับพี่ๆแล้วกัน
อืม
ให้ใคร
แฟนหงแฟนหง
อันนี้ไม่ได้ซ้อมมาด้วยกัน
ครับ
เอาสดๆเลย
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ฟังโกะช่วย
เดี๋ยวน้องนินจะเป็นคนดีดกีตาร์
อืม
แล้วพี่ Jackie เป็นเสียงร้อง
ใช่
น้องลินช่วยร้องด้วย
ช่วยร้อง
ประสานประสาน
ฟังโขร้องเพลงพี่ Jackie ได้ไหมเดี๋ยวเขาจะร้องเพลง
You Will Never Walk Alone
คอรัสคอรัสค่ะ
อ่าคอรัสนะ
ถ้าคนรับไม่ได้รัดคอเลย
นั่นกูว่าแล้วต้องมา
เจ๊ดำกับพี่ปู่จะเต้นประกอบไหม
อืมเพลงถ้าเพลงถ้าเพลง
เอ้ยเขาเขาเขาไปร้องมาแล้วเขาไปร้องแอนฟิลมาแล้ว
อ่าร้องทุกรอบครับ
เออ
เพราะไม่ร้องเดี๋ยวโดนกระทืบ
เข้าเมืองตาหลิวเนี่ยเอาเชิญเชิญ
อ่าเราจะให้น้องนินนำเราจะตาม
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะ ข้างหลังหนูมีบอดี้การ์ดอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ลองด้วยกันนะคะเด็ก
เฮ้ยร้องด้วยสองคนนั้นร้องด้วยนะอ่า
โอเคเรา
จ้า
ลุยเลยนะคะ
สามสอง
When
When you walk through the storm, hold your head up high and don't be afraid of the dawn. Till the end of the storm, there's a golden sky and sweet silver song of a lark. เอาท่อนฮุกแล้ว
คีคีคี
ทำไมเราไป
In your heart and you never
ร้องได้
get a joy
เดี๋ยวว่า
Never
You never walk alone. เอาอีกเที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งขอ
With hope in your heart
เยี่ยมมาก
and you never walk alone.
You never walk alone. นี่เป็นไงเป็นไง
เพราะมากค่ะ ยอดฟังแล้วเพราะแล้วก็เจริญหูมากเลยค่ะ แต่ว่าหูข้างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ
อืม